เต๋อเฟยขอรับ บทที่ สี่สิบเจ็ด ครู่หนึ่งผ่านไป เสียงตะโกนร้องว่าฝ่าบาทเสด็จก็ดังออกมาจากในตำหนัก ทุกคนตีสีหน้าขึงขัง เก็บความคิดทั้งหลายทันที คุกเข่าถวายบังคมอย่างพร้อมเพรียง ยืนขึ้น พระสุรเสียงทุ้มต่ำของฮ่องเต้ดังขึ้นจากบนพระที่นั่ง ความดุดันน่าเกรงขาม อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผู้เป็นเจ้าแผ่นดิน ทำให้บรรยากาศในตำหนักใหญ่ทวีความหนักอึ้งยิ่งขึ้น มีเรื่องก็กราบทูล ไม่มีเรื่องก็เลิกประชุมได้ ทูลฝ่าบาท ยามเว่ยของเมื่อวานได้พบตัวเฟิ่งเอินเจิ้นกัวกง และแม่ทัพหานที่หาดโคน ทั้งสองปลอดภัยดีพะยะค่ะ หลังจากเยียลี่ขานได้รับข่าว ก็ยื่นข้อเสนอขอเจรจาสงบศึกกับราชสำนักของเรา ขอฝ่าบาททรงมีพระราชวินิจฉัยด้วยพะยะค่ะ เหยียนจิ้นเหวยเดินออกมาจากแถว โค้งกายกราบทูล พวกเจ้าเห็นว่าอย่างไร สายตาคมกริบของกู่เส้าเจ๋อกวาดมองเบื้องล่างพระที่นั่ง ทุกคนต่างพากันก้มหน้าหลบเลี่ยง ฮ่องเต้ทรงปล่อยตัวตามพระทัยมาระยะหนึ่ง แต่ความน่ายำเกรงกลับเหมือนดั่งดาบที่ออกจากฝัก คมปราบจนชวนให้ผู้คนพรั่นพรึง หากมิได้คาดเดาพระทัยของพระองค์ให้ดีก่อน ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยตอบ การเจรจาสงบศึกเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการจัดการปัญหาชายแดนของต้าโจวและชาวหมาน ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาก่อน ทว่าตอนนี้สีพระพักตร์ของฮ่องเต้แฝงไว้ด้วยกระไอสังหาร หลายคนจึงเปลี่ยนความคิดใหม่ กำลังคิดจะเลือกใช้คำให้เหมาะสม แค่ความคิดยังไม่มี แล้วเราจะใช้งานพวกเจ้าได้อย่างไร เมื่อเห็นว่ากลุ่มคนที่อยู่เบื้องล่างเงียบกริบ กู่เส้าเจ๋อก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทูลฝ่าบาท กระหม่อมเห็นว่ากองทัพของเราควรจะสู้รบจนถึงที่สุดพะยะค่ะ บุคคลแปลกตาก้าวออกมาจากแถว บนใบหน้าอ่อนเยาว์ มีท่าทีเหมือนลูกวัวแรกเกิดไม่กลัวเสือ รบจนถึงที่สุด กู่เส้าเจ๋อทวนคำ พร้อมคิดทบทวนอย่างไตร่ตรอง น้ำเสียงทรงพลังที่คุ้นเคย ทำให้ชายหนุ่มที่ก้าวออกมาจากแถวผู้นั้นเงยหน้าขึ้น ด้วยความประหลาดใจ ครั้นรู้ตัวว่าตนกำลังฝืนข้อห้าม มิให้มองพระพักตร์ฮ่องเต้ตรงๆ ก็รีบก้มหน้าลง สีหน้าตื่นตะลึง นั่นมิใช่เสียงของหานไห่หรอกหรือ พอคิดได้ว่าผู้บัญชาการของตนคบหากับฮ่องเต้เป็นการส่วนตัว เขาก็หันหน้าเล็กน้อย ถลึงตามองเหยียนจิ้นเหวย ซึ่งอยู่ข้างๆ ทว่าเหยียนจิ้นเหวยเพียงกระพริบตาปริบๆใส่เขา เจ้าคือเมิ่งเหยียนโจว เสียงทรงพลังดังขึ้นอีกครา เมิ่งเหยียนโจวค้อมตัวเอ่ยตอบ ทูลฝ่าบาท กระหม่อมเมิ่งเหยียนโจว รองผู้บัญชาการราชองครักษ์เสื้อแพรที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งพะยะค่ะ ดี สู้รบจนถึงที่สุดอย่างนั้นหรือ เจ้ามีลักษณะดีเหมือนกับบิดาของเจ้าจริงๆ กู่เส้าเจ๋อหัวเราะเสียงดังก้อง บรรยากาศอึมครึมในตำหนักถูกกวาดหายไปจนหมดสิ้น ผู้บัญชาการเหยียนถ่ายทอดคำสั่งของเราไปยังชายแดน ให้กองทัพของพวกเราสู้รบจนถึงที่สุด เหยียบวังหลวงของเยี่ยลี่ให้ราบเป็นหน้ากอง มือใหญ่ของเขาพลันโบก ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เมิ่งเหยียนโจวถอยไปอยู่ด้านหลังเหยียนจิ้นเหวย ลอบพ่นลมหายใจเฮือก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ยังกลัวว่าจะทำให้โอรสมังกรพิโรธด้วยซ้ำ เหยียนจิ้นเหวยลอบหัวเราะ คนผู้นี้กังวลจนเกินเหตุไปแล้ว หากมีน้องสาวของเขาอยู่ ขอแค่เขาไม่คิดก่อกบฏ ทั้งชีวิตนี้ก็หนีไม่พ้นเกียรติยศและความมั่งมี ว่ากันว่าบุตรชายคนโตของเฟิ่งเอินเจิ้นกัวกง เป็นคุณชายไม่เอาถ่านที่ไม่มีความรู้ความสามารถใดๆ ทว่าวันนี้ได้เห็นการแสดงออกของเมิ่งเหยียนโจวในท้องพระโรง บรรดาขุนนางใหญ่ก็พากันเปลี่ยนความคิด เดิมคิดว่าสกุลเมิ่งใกล้จะล่มสลาย แต่คิดไม่ถึงว่ากลับมีจุดพลิกผัน ไม่เพียงแต่เฟิ่งเอินเจิ้นกัวกงกลับมาได้อย่างแคล้วคลาดปลอดภัย บุตรชายก็ยังกลายเป็นขุนนางใกล้ชิดกับโอรสสวรรค์อีก ช่างโชคดีนัก หลังจัดการเรื่องการศึกเสร็จสิ้น ราชอารักษ์สองสามคนก็ก้าวออกมาจากแถว ถวายหนังสือกล่าวโทษพรรคพวกของเซินจงเหลียง ภายใต้การเห็นชอบจากฮ่องเต้ ครั้นได้ยินความผิดที่เหล่าราชอารักษ์ไล่เรียงออกมาทีละข้อทีละข้อ เหล่าขุนนางใหญ่ที่ถูกเอ่ยชื่อก็เหงื่อไหลโซมแผ่นหลัง คนมีตาย่อมดูออกว่าตอนนี้ฮ่องเต้ทรงกำลังจะลงมือแล้วจริงดังคาด หลังจากกู่เส้าเจ๋ออ่านหนังสือกล่าวโทษ ก็โมโหเดือดดาล สั่งการให้ราชองครักษ์เสื้อแพรตรวจสอบคนที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวด หากมีความผิดจริง ไม่รู้ว่าในเมืองหลวงจะมีกี่สกุลที่ต้องถูกประหารล้างสกุล โลหิตไหลนองเป็นสายน้ำ ในจำนวนนี้รวมไปถึงจวนฉีกัวกง เหยียนจิ้นเหวยทำเป็นมองไม่เห็นสายตาวิงวอน ขอความช่วยเหลือที่บิดามองมา เพียงประสานมือน้อมรับพระบัญชา ครั้นเห็นผู้บัญชาการราชองครักษ์เสื้อแพรที่มีไอสังหารพุ่งพล่าน และสีพระพักตร์พอพระทัยของฮ่องเต้ หลายคนก็ขาอ่อนยวบ ร่ำร้องในใจว่าแย่แล้ว ภายในจวนราชครู เซินจงเหลียง มองจดหมายลับหลายฉบับบนโต๊ะเขม็ง สีหน้าซีดขาว จดหมายเหล่านี้เป็นจดหมายขอความช่วยเหลือที่ช่วงหลายวันมานี้ เขาสั่งให้องครักษ์ลับของสกุลเซินส่งออกไป ทว่ากลับถูกตีกลับมา โดยที่ยังไม่ได้แกะออกอ่านด้วยซ้ำ ตอนนี้จึงถูกวางไว้บนโต๊ะเขียนหนังสือ กลิ่นอายอันตรายชัดเจนยิ่ง เขากลายเป็นวิหกในกรง ตะภาพในไหไปตั้งนานแล้วนอกจากรอคำตัดสินชี้ขาดจากฮ่องเต้ ก็ไม่มีหนทางอื่นใดอีก พอนึกถึงเรื่องที่ตนและบุตรสาวทำลงไป เซินจงเหลียงก็นึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง หลังจากนั้นไม่นานน้ำตาก็ไหลนองหน้า สลบสลายหมดสติไป บ่าวรับใช้นอกประตูย้ายเขาเข้าไปในห้องอย่างคล่องแคล่ว จากนั้นก็เชิญหมอหลวงที่เก่งที่สุดมา มอบยาและการรักษาที่ดีที่สุดให้ เพราะฮ่องเต้ทรงมีพระบัญชามาว่าก่อนที่ราชองครักษ์ลับจะนำหลักฐานว่าเขาสมคบคิดกับศัตรูขายชาติกลับมาจากชายแดน เขาจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย หนึ่งชั่วยามให้หลัง การออกว่าราชการช่วงเช้าก็สิ้นสุดลง หลายคนเดินออกไปด้านนอก ราวกับเป็นซากศพเดินได้ และมีอีกหลายคนที่ฮึกเหิมปลื้มปิติ เมื่อออกว่าราชการครั้งแรก ฮ่องเต้ก็ทรงใช้มีดขวานด้ามใหญ่ รวดเร็วเฉียบขาด ผิดกับความอ่อนแอ และลุ่มหลงในอิสตรีก่อนหน้านี้ลิบลับ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเรื่องดีที่ควรร่วมกันเฉลิมฉลอง มีเพียงฮ่องเต้เช่นนี้เท่านั้น ถึงจะสามารถพาแผ่นดินต้าโจวไปสู่ความรุ่งโรจน์โชติช่วงได้ เมิ่งเหยียนโจวเบียดตัว เดินหนีขุนนางใหญ่หลายคนที่ห้อมล้อมสนทนากับเขา ไล่ตามเหยียนจิ้นเหวยไป แล้วเอ่ยถามเสียงต่ำ หานไห่ผู้นั้นคือ อา ก็คือน้องเขยของเจ้าอย่างไรเล่า เหยียนจิ้นเหวยตบไหล่เขา พูดหยอกล้อ น้องเขยเจ้าเปิดประตูหลังให้เจ้าแล้ว เจ้าต้องพยายามเข้าล่ะ ห้ามทำให้พระองค์ผิดหวังเด็ดขาด เมิ่งเหยียนโจวตกใจจนพูดไม่ออก ลอบคิดในใจว่าน้องเขยผู้นี้มิได้เลวร้ายเหมือนอย่างที่น้องสาวของเขาพูดไว้เลยนี่นา กู่เศร้าเจ๋อซึ่งเสร็จสิ้นจากการออกว่าราชการยังไม่ทันเปลี่ยนชุดพิธีการก็ออกไปวังฉือหนิงเสียแล้ว เขาเดินเข้าไปในตำหนักใหญ่ซึ่งมีควันธูปลอยขโมง ครั้นได้ยินเสียงเคาะเกราะไม้เป็นจังหวะเดียวอันน่าอึดอัด ลมหายใจก็หยุดชะงักโดยพลัน มองไปทางเงาร่างที่กำลังเคาะเกราะไม้อยู่ หญิงสาวผู้หนึ่งสวมชุดนักบวชสีน้ำเงินอ่อน ศีรษะสวมหมวกนักบวช ปากกำลังสวดมนต์ น้ำเสียงเฉยชา ทว่าเผยให้เห็นถึงความเลื่อมใสศรัทธา ภาพนี้เหมือนกับฝันร้ายเมื่อคืนไม่มีผิดเพี้ยน กู่เศร้าเจ๋อพยายามสะกดกั้นความหวาดหวั่นในหัวใจ ก้าวเท้าเดินไปใกล้ๆหญิงสาวผู้นั้น ก่อนจะคว้าไหล่ของนางเอาไว้อย่างแรง ฝ่าบาท หม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาทเพคะ เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของหญิงสาวดังขึ้น เมื่อหันกลับมามอง เห็นใบหน้าเขียวคล้ำของเขาชัดๆ ก็รีบคุกเข่าถวายบังคม เป็นเจ้า สองคำนี้ถูกเค้นออกมาจากลำคอของเขา ระคนด้วยความงงงวยและโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกอยู่หลายส่วน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หม่อมฉันจะมาสวดมนต์เป็นเพื่อนไทเฮา ตอนนี้ไทเฮาทรงเพิ่งจะเสร็จสิ้นการทำวัดเช้า ทรงกำลังอบรมสั่งสอนเต๋อเฟยว่าควรจะสะสางดูแลงานกิจในวังเช่นไร อยู่ที่ตำหนักด้านหลังเพคะ หลี่ซูจิ้งตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ในใจเจือด้วยความเจ็บปวด ฝ่าบาททรงเป็นอะไรไป ทรงเกือบจะบีบไหล่นางจนหักเสียแล้ว อย่างนั้นหรือ กู่เศร้าเจ๋อขานรับเสียงเบา เก็บมือที่สั่นเทาน้อยๆไว้ในแขนเสื้ออย่างแนบเนียน หม่อมฉันจะไปสั่งให้คนชงชาให้ฝ่าบาท พระองค์โปรดรอสักครู่เพคะ เมื่อเห็นสีพระพักตร์ของฮ่องเต้ผิดแผกไปจากปกติ หลี่ซูจิ้งก็มิกล้ารั้งรอ รีบหาข้ออ้างออกไปทันที รอจนกระทั่งนางเดินจากไปไกลแล้ว กู่เศร้าเจ๋อจึงนั่งลงบนเก้าอี้ด้านหลังอย่างช้าๆ หัวใจที่เครียดเกร็งจนเจ็บแป๊บ ค่อยๆผ่อนคลายลง บรรยากาศเลื่อนลอยเงียบสงัด กลิ่นธูปที่ลอยตลบอบอวนอยู่ในอากาศ ไม่จางหายจากภายในวังฉือหนิง ทำให้เขารู้สึกเคร่งเครียดและชิงชัง อยากจะพาเมิ่งซางหวีกับวังปี้เซียวเสียเดี๋ยวนี้ ใกล้ชาติเปื้อนแดง ใกล้หมึกเปรอะดำ เขายอมให้เมิ่งซางหวีอยู่ข้างกายเสด็จแม่ที่มีใจคิดออกบวชอย่างแรงกล้าได้อย่างไรกัน พลาดไปแล้วจริงๆ ในขณะที่เขายังคงนึกเสียใจไม่หาย เจียงไทเฮาก็พาเมิ่งซางหวีก้าวเข้ามาในตำหนัก ลูกถวายบังคมเสด็จแม่พะยะค่ะ กู่เศร้าเจ๋อยืนขึ้น เดินเข้าไปประคองไทเฮา แต่สายตาวนเวียนอยู่บนใบหน้าเมิ่งซางหวี ครั้นเห็นใบหน้านางแดงเปล่งปลั่ง คิ้วไม่ได้ขมวดมุ่น รอยคล้ำใต้ตาเลือนหายไปเล็กน้อย ก็รู้สึกพอใจยิ่งนัก หม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาทเพคะ เมิ่งซางหวีย่อตัวทำความเคารพ รอยยิ้มบนใบหน้าจริงใจและสดใสเจิดจ้า ฮ่องเต้ทรงช่วยบิดาและวงศ์สกุลของนาง น้ำพระทัยครั้งนี้นางจะจดจำเอาไว้ ไม่ต้องมากพิธี นั่งลงเถิด กู่เศร้าเจ๋อเดินไปนั่ง แล้วตบที่นั่งข้างกายตน ความยินดีปรีดาอันยากจะพรรณนาท่วมท้นขึ้นในหัวใจ รอยยิ้มที่ทั้งงดงามและสว่างไสวดุจแสงตะวัน นอกจากอาเป่าแล้ว ในที่สุดตัวเขาในฐานะฮ่องเต้ก็ได้รับรอยยิ้มนี้ เมิ่งซางอุ๋ยยังคงเป็นคนใจอ่อนจริงๆ ขอแค่ดีกับนาง นางก็จะตอบแทนอย่างเท่าเทียมกัน เสด็จแม่ เต๋อเฟยเรียนรู้การจัดการงานกิจในวังไปถึงไหนแล้วพะยะค่ะ กู่เศร้าเจ๋อบีบฝ่ามืออ่อนนุ่มของนางด้วยท่าทีสนิทสนม จากนั้นจึงหันไปหาไทเฮา ถึงแม้ก่อนหน้านี้เมิ่งซางอุ๋ยจะเคยช่วยดูแลงานกิจในวัง แต่เพราะความหวาดระแวงที่มีต่อสกุลเมิ่ง เขาจึงมิได้มอบอำนาจให้นางมากเกินไป ดังนั้นหากจะควบคุมหกวังยังต้องให้ไทเฮาช่วยดูแลอยู่สักหน่อย เต๋อเฟยมีไหวพริบปฏิทานฉลาดปราดเปรื่องไม่นานก็สามารถถือครองตราพญาหงส์เพียงผู้เดียวได้สีพระพักตร์ของไทเฮาเรียบเฉยทว่าในพระเนตรกลับเปี่ยมไปด้วยแววชื่นชมหลังจากผ่านหายนะภัยครั้งใหญ่มาในที่สุดการมองคนของบุตรชายก็มีความก้าวหน้าเต๋อเฟยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะมาเป็นมารดาของแผ่นดินอย่างแน่นอนแม้สนมชายาทั้งหมดวังนี้จะมิได้ถูกผู้อื่นทำให้แปดเปื้อนพระองค์ก็ถูกพระทัยคนคนนี้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ตอนนี้ตำแหน่งฮองเฮายังว่างอยู่กฎระเบียบของหกวังตะวันออกและตะวันตกยุ่งเหยิงวุ่นวายนักลูกจำเป็นต้องมีภรรยาที่ดีคอยช่วยจัดระเบียบในเมื่อเต๋อเฟยมีความสามารถโดดเด่นมิสู้ให้รับช่วงเสียตั้งแต่วันนี้ส่วนเรื่องสวดมนต์คัดพระคัมภีร์ก็มีหลี่เจาอีคอยอยู่ช่วยเสด็จแม่คงตัดพระทัยได้กระมัง กู่เศร้าเจ๋อยิ้มน้อยๆน้ำเสียงเจือด้วยแววหยอกล้อ ฮึดียิ่งที่แท้กำลังรอสิ่งนี้อยู่นี่เองผ่านไปแค่วันเดียวก็กลับคำเสียแล้วเอาแต่ใจจริงๆเจียงไทเฮาเม้มพระโอษฐ์โบกพระหัตถ์พลางตรัสว่า ไม่ต้องรีบร้อนไปร่างกายของเต๋อเฟยยังอ่อนแออยู่ให้นางพักบำรุงร่างกายสักสองสามวันส่วนงานกิจในวังข้าจะช่วยเจ้าจัดการไปก่อนแล้วให้เต๋อเฟยอยู่ข้างกายข้าคอยดูคอยเรียนรู้ไปก็ได้ต่อไปจะได้มิเกิดข้อผิดพลาดขึ้นในตาของกู่เศร้าเจ๋อหม่นลงเล็กน้อยยังคิดจะเปิดปากเอ่ยวาจาทว่าถูกไทเฮาชิงตัดบทเสียก่อน เต๋อเฟยเจ้าเห็นเป็นเช่นไร หา มั่งซังหวีที่กำลังดื่มชาอย่างเอื่อยเฉอยถูกไทเฮาทรงลากลงน้ำโดยไม่ทันได้ตั้งตัวหลังจากผงะอึ้งไปชั่วขณะก็วางถ้วยชาลงแล้วเอ่ยอย่างแน่วแน่ทันที แน่นอนว่าต้องคอยอยู่ข้างพระวรกายพระองค์เพื่อเรียนรู้ให้มากๆอีกสักระยะเพคะ กระทำการใดๆก็ควรระมัดระวังแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเด็กดีเจ้าเป็นคนฉลาดไม่ทำให้ข้าเปลืองแรงสอนสั่ง เจียงไทเฮาจับลูกประคำพางแย้มพระสวนในพระทัยครึ่งหนึ่งคือความชื่นชมที่มีต่อเมิ่งซังหวีอีกครึ่งหนึ่งคือความสำราญที่ได้กลั่นแกล้งบุตรชายกู่เศร้าเจ๋อกระตุกริมฝีปากชำเลืองมองมารดาของตนแวบหนึ่ง เช่นนั้นก็รบกวนเสด็จแม่แล้วจากนั้นจึงหันไปหาเมิ่งซังหวีที่อยู่ข้างกายตนเอ่ยขึ้นเรื่อยเปื่อยใช่แล้วประชุมขุนนางวันนี้เราเห็นพี่ชายของชายารักด้วย เมิ่งซังหวีบีบผ้าเช็ดหน้าปักลายในมือแน่นดวงตาหงมองไปทางเขาอย่างเป็นประกายกู่เศร้าเจ๋อล้อมหัวเราะในใจทว่าคิ้วเข้มกลับขมวดขึ้นเล็กน้อย เมื่อก่อนเราได้ยินคนพูดว่าบุตรชายคนโตของเฟิ่งเอินเจิ้นกัวกงเป็นคนมุทะลุบุ่มบาม คำพูดนี้ไม่ผิดจริงๆ ประชุมขุนนางเช้าวันนี้ไม่มีผู้ใดกล้าตอบคำถามเรา มีเพียงรองผู้บัญชาการเมิ่งที่กล้าก้าวออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมา ขุนนางทั้งหลายต่างพากันอิจฉาริษยาเขา แววตาของเมิ่งซังหวีพันเปลี่ยน รอยยิ้มประจบประแจงเอาใจปรากฏขึ้นบนใบหน้า เอ่ยเสียงอ่อนหวาน ก็จริงที่ท่านพี่มีนิสัยตรงไปตรงมาจนเกินเหตุ ไม่รู้จักเอ่ยประนีประนอม เช่นขุนนางคนอื่น ขอฝ่าบาททรงดูแลท่านพี่ด้วยนะเพคะ หม่อมฉันจะตั้งใจเรียนรู้อย่างแน่นอน ไม่เกินห้าวันก็สามารถรับช่วงดูแลงานกิจภายในวังได้ ขอพระองค์ทรงวางพระทัย เมื่อครู่ยังพูดอยู่ว่าจะค่อยๆเรียนรู้ พริบตาเดียวก็กลายเป็นไม่เกินห้าวัน ฝีมือการเบนหางเสือเรือตามกระแสลมไม่ธรรมดาจริงๆ พระหัตถ์ที่จับลูกประคำของเจียงไทเฮาชะงักชะงัน อืม กู่เศร้าเจ๋อขานรับ หัวคิ้วคายออก แรกเริ่มเพียงหัวเราะเบาๆ จากนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะดังกังวาน สุดท้ายก็หัวเราะจนท้องคัดท้องแข็ง เมื่อก่อนเขาไม่เคยรู้เลยว่าเมิ่งซังหวีเป็นย่าเหนือกำแพง นางมองสีหน้าแววตาของคนเก่งถึงเพียงนี้ ช่าง ช่างน่ารักจนบอกไม่ถูกจริงๆ พอคิดถึงตรงนี้ เขาก็เริ่มหัวเราะขึ้นมาอีกครั้ง แม้กระทั่งไทเฮาที่มีพระพักตร์สงบนิ่ง ก็ยังหรี่พระเนตรมองเขาแวบหนึ่ง บ้าเอ้ย มารดาพูดเรื่องตลกชวนให้หัวเราะขนาดนั้นเลยหรือ เส้นตื้นเกินไปแล้วกระมัง เมิ่งซังหวียกถ้วยชาขึ้น บดบังมุมปากที่กระตุกของตน ลอบคิดในใจ กู่เศร้าเจ๋ออยู่สนทนา เป็นเพื่อนมารดา และภรรยาที่วังฉือหนิงอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเห็นว่าได้เวลาควรจะกลับไปสะสางพระราชกิจได้แล้ว จึงจากไปอย่างอาลัยอาวรณ์ เมื่อเขาหันหน้ากลับมามองตำหนักใหญ่ที่มีควันธูปลอยขโมง มีเสียงสวดมนต์และเสียงเคาะเกราะไม้ดังขึ้นอย่างไม่ขาดสาย แววตาก็พลันมืดมน ปล่อยให้เมิ่งซังหวีพักอยู่ที่นี่ ถึงแม้จะแค่ห้าวัน เขาก็ไม่อาจวางใจ สุนัขตัวนั้นรักษาจนหายดีแล้วหรือยัง พายุหิมะสงบลงแล้ว ทางเดินก็ถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเช่นกัน กู่เศร้าเจ๋อโบกมือไล่ราชรถ จากนั้นก็ค่อยๆเดินไปยังวังเฉียนชิง ฉางสี่ตัวปลอมผงะอึ้ง ผ่านไปครู่ใหญ่ ถึงมีปฏิกิริยาตอบสนอง ทูลตอบว่า ทูลฝ่าบาท ใกล้จะหายดีแล้วพะยะค่ะ หากรักษาหายดีแล้ว ก็รีบส่งมาที่วังเฉียนชิง เขาเร่งด้วยเสียงต่ำลึก เพื่อมิให้เมิ่งซังหวีเกิดความคิดที่จะละทางโลกขึ้นมาจริงๆ ก็ควรจะหาสิ่งทำให้นางหวงหาอาวรณ์สักหน่อยดีกว่า นางชอบสิ่งใดก็ส่งสิ่งนั้นไปให้ถึงมือ ดูสิ นางยังจะหักใจจากไปได้อีกหรือไม่ พะยะค่ะ ฉางสี่ตัวปลอมรับบัญชา จดจำเรื่องนี้ไว้ในใจ คนกลุ่มใหญ่เดินออกมาเป็นระยะทางได้สองร้อยจั้ง ก็พบกับเหล่าสนมชายา ไม่มีผู้ใดที่ข้างกายไม่พานางกำนัลรูปโฉมสะสวยเยาว์วัย หรือไม่ก็นางกำนัลชั้นตาอิ่ง และฉางไจ้ที่ตำแหน่งต่ำต้อย ทว่ารูปโฉมงดงามน่ามองมาด้วย หม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาทเพคะ ครั้นเห็นบุรุษรูปงามซึ่งก้าวเดินมาอย่างสง่าผ่าเผย สนมชายาทั้งหลายก็พากันย่อเข่าคารวะในอุทยานหลวง พลันปรากฏเสียงนกขมิ้นนกนางแอ่นซุบซิบจิบจิบ เกิดเป็นภาพชวนมองยิ่งนัก ลุกขึ้นเถิด กู่เส้าเจ๋อมีสีหน้าเฉยชา เพียงปลายตามองแวบหนึ่ง จากนั้นก็เอามือไพล่หลัง เดินผ่านมวลบุปผานานาพันธุ์ไป ไม่หยุดชะงักแม้แต่ชั่วขณะเดียว ลมหนาวหอบพัดเศษใบไม้บนพื้นขึ้นมา หมุนวนเป็นเกลียวอยู่กลางอากาศ เหล่าสนมชายาตกใจ จนตัวสั่นระริก ลุกยืนขึ้น แล้วทอดมองไปยังทิศทางของวังเฉียนชิงอย่างเหม่อลอย เงาร่างสูงใหญ่สีเหลืองทอง หายลับไปแล้ว ฮ่องเต้ที่ร่ำสุราในหอเก๋ง ชื่นชมบุปผาข้างสระน้ำ เกี่ยวกระหวัดเร่าร้อนกับพวกนางทุกคืนวันผู้นั้น ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วเฉินเฟยสีหน้าแปรเปลี่ยนสลับไปมา สุดท้ายก็ฉีกรอยยิ้มอำมหิต โบกมือพลางกล่าว ไป ไปตำหนักเย็น เพื่อเยี่ยมเยียนเหลียงเฟยสักหน่อย หากมิใช่เพราะเหลียงเฟย วันนี้นางคงไม่ตกต่ำถึงขั้นนี้ สนมชายาตำแหน่งสูงหลายคน พอได้ยินเช่นนี้ สีหน้าก็พลันแปรเปลี่ยนไปวูบหนึ่ง รีบไล่นางสนมนางกำนัลระดับล่าง และข้ารับใช้ที่ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังกลับไป จากนั้นก็พาคนสนิทของตนไปยังตำหนักเย็น หลังผ่านการกัดกร่อนทำลายจากพายุหิมะติดต่อกันหลายครั้งหลายครา ภายในตำหนักเย็นก็ทรุดโทรมกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด แต่ดูไปแล้วก็สะอาดขึ้นมาก เพราะความสกปรกโสมมทั้งหลายถูกปกปิดเอาไว้ใต้หิมะอันขาวโพลน ฮ่องเต้ทรงยังมิได้ลงมือกับสกุลเซินอย่างเป็นทางการ เพียงแต่ส่งตัวเหลียงเฟยเข้าตำหนักเย็นเท่านั้น มิได้ถอดตำแหน่งราชชายาของนาง แต่เมื่อเห็นวิธีลงมืออันกราดเกรี้ยวดุจอสนีบาตของฮ่องเต้ในการประชุมขุนนางวันนี้ สกุลเซินคงไม่มีหวังจะฟื้นตัวขึ้นมาได้อีก ดังนั้นหากทุกคนคับข้องใจก็สามารถเอาคืน หากมีแค้นก็สามารถชำระ เพราะมักจะมีสนมชายาคนอื่นๆ มาเยี่ยมเยียน ตำหนักบรรทมของเซินฮุ่ยหรูจึงถูกปัดกวาดเสียใหม่ เครื่องเรือนถูกเช็ดถูจนเป็นมันวาวและสะอาดสะอ้าน ทั้งยังมีการจัดนางกำนัลมาปรนนิบัติรับใช้โดยเฉพาะ ดื่มด่ำกับการต้อนรับแบบพิเศษในตำหนักเย็น ยามพวกเฉินเฟยมาถึง เซินฮุยหรูกำลังถูกแม่นมรูปร่างแข็งแรงบึกบึนผู้หนึ่งกรอกยาอยู่บนเตียง เหตุการณ์เช่นนี้มักเกิดขึ้นเสมอ นางส่ายศีรษะดิ้นรนสุดชีวิต ทำให้ยาสีน้ำตาลไหลตามพวงแก้มทั้งสองข้างลงไปยังเตียงนอน เปรอะเปื้อนผ้าปูที่นอนเป็นวงใหญ่ ตั่งเตียงและอาภรณ์เปียกชุ่มไปด้วยคราบยา เป็นสีอ่อนเข้มไม่สม่ำเสมอ จนมองสีเดิมไม่ออก หากเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็จะได้กลิ่นเหม็นแสบจมูก ทั้งตำหนักล้วนสะอาดสะอ้าน มีแต่ตัวเซินฮุยหรูกับเตียงนอนของนางที่สกรปรกที่สุด ทำให้แม้กระทั่งมองเพียงแวบเดียวก็ยังรู้สึกรังเกียจ ดอกบัวขาวอันสูงส่งโดดเดี่ยวในวันวานดอกนั้น เน่าเปื่อยและกลายเป็นก้อนโคลนตมไปตั้งนานแล้ว
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ